พี่คนนี้เขาถามว่าเวชภัณฑ์ที่สองคืออะไรครับ โอเคครับ ผมจะบอกให้เลยครับ มันคือของที่ประกันสุขภาพไม่คุ้มครองครับ ใช่ครับ ถึงเราจะมีประกันสุขภาพ แต่ของบางอย่างเราก็ต้องควักจ่ายเองอยู่ดีครับ ของพวกนี้เขาเรียกว่าเวชภัณฑ์ที่สองครับ คือที่โรงพยาบาลให้ผู้ป่วยใช้ต่อได้ เช่น ไม้ค้ำยัน ขาเทียม เฝือกพยุงคอ ฟันปลอม เครื่องช่วยฟังอะไรประมาณนี้ครับ ประกันก็ไม่คุ้มครอง เพราะมันเป็นของที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ครับ ไม่ใช่ค่ารักษาโดยตรงครับ ถึงแม้จะไม่คุ้มครองเวชภัณฑ์ที่สอง ประกันดีๆอย่าง DHealthPlus ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต เขาก็คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลแบบใหญ่ๆ แบบเหมาจ่าย เคลมง่าย ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าบิลค่ารักษาเนี่ยจะสูงเบิกบานเลยนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีประกันสุขภาพ แค่ค่ารักษาก็แทบหมดตัวแล้วครับ อย่ารอให้บิลค่ารักษาในโรงพยาบาลกลายเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตคุณนะครับ อยากรู้ว่าเบี้ยประกันเท่าไหร่ ทักมาถามไก่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมช่วยคำนวณเบี้ยให้ฟรีนะครับ อยากรู้เรื่องประกันให้ถามไก่อินชัวร์นะครับ